เอาหมายชิว โดนปะเนี่ย โอเค ไหวชิวไหวชิว มีฮิวมีฮิว ดึงมาสองสยองกึ๋มฝากด้วย เป็นไงช็อตนี้ต้องเอ็มแล้วเปล่านะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung เกมมิ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นยีนไม่ใช่ยีน่าดีมีน่านะทุกคนมาครับเกมนี้เจอพี่แวนนะก็เลยหยิบมีน่ามานะทุกคนแล้วก็เจอพี่ชาลอตด้วยนะทุกคน บอกเลยว่ามีน่านี่มันเป็นตัวที่แก้ทางตัวที่แบบตีเร็วได้ดีมากๆเลยนะ มาป่าเขาเป็น นาคอสนะยังไงก็ไหวชิวครับเกมนี้ โอเคผมได้อยู่ โอ้โหสาหัสอยู่แล้วเนี่ย
ใครล่วงเกิน
พี่แวนยืนให้พี่แวนตีเลย late game แล้วค่อยดู เอาล่ะพี่ลาวิลผมมาแล้วเพื่อน หนีไปซะแล้วก็ดึงมาสองตัวกระชากมาหนึ่งตัว ไปเลยจูมันจะเอาผมจริง เกือบไปแล้วไหมล่ะเพื่อน
หากเจ้าไม่หนักแน่นจิตใจก็จะไขว้เขว
แล้วเพื่อนผมมา แล้วเพื่อนผมมาแล้ว
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเคเพื่อนพอแล้ว กลับบ้านก่อน ชาลอตตึงๆเพื่อน ไหวชิวเฟิร์สบัตครับน้อง ไปต่อไปต่อ เอาเสียมังกรนะไปดักเลยเพื่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที ที่จะก้าวข้ามมันไปได้ ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มังกรไม้มังกรไม้ เอานาคอสตีอยู่ แล้วก็ดึงมาหนึ่งที ตีเลยเพื่อนตีเลย ใบแล้วใบแล้วใบแล้ว วาดไปหนึ่งทีโอ้โหไม่รอดว่ะ เดี๋ยวรอของก่อนทุกคนสักสองชิ้นนี่บอกเลยว่าผมเล่นสุดแน่ ยิงเลยยิงเลยยิงเลยอย่าไปกลัวมันเพื่อน โอ้โห ไปคู่เลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แลนดอร์ แลนดอร์
An enemy has been defeated.
เออ
Double kill.
สวยน้องสวยน้อง
เสียงคำรามแห่งสงคราม
Shut down.
แต่โดน shutdown เหรอ
มีเพียงผู้ที่เคยสัมผัสความตาย
เล่นได้นะเพื่อน
ที่จะก้าวข้าม
เออรอ flicker นะ flicker นะ เพื่อนไม่พร้อมมาดิ
ข้าเพิ่งจะอุ่นเครื่อง
มีเพิ่มฮิวเพื่อน มีเพิ่มฮิวในเพื่อนผมมา
เลนกลางของเราถูกโจมตี
รวบสอง สยองโอ้โหเพื่อน เออ
Enemy has been
หมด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  สวยครับ
Kill.
แครี่น่าจะไม่ไหวนะ
An enemy has been defeated.
เมดผมไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคผมเราดีที่สุดแล้วเพื่อน
Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวนะ พี่เลียวก็โดนเหรอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ๋อโหโดนทุกเลน มาแล้ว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 
Your tower has been destroyed.
ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้างเขี้ยว
ไหวชิวไหวชิว
Enemy has been defeated.
เออ ผมไปดูกลางก่อนเดี๋ยวโตโลมา ดูกลางดูกลางดูกลาง
โจมตี
อ้าว flicker โยก
ความตาย
สวยครับสวยครับสวยครับพี่
ข้าสัมผัสได้ถึงพลังที่กำลังสู่ชีพ
รอนาคอสมา
Your team has destroyed a tower.
รอนาคอสมา ผมมีเพิ่มฮิว มีเพิ่มฮิวน้องไหวชิวน้องรอจังหวะเหมาะๆกัน โอเคไหวชิวครับเอามี flicker นะ5 วิ 4 3 2แล้ว 1แล้วเพื่อน โอ้แล้วเพื่อนผมไปไหนหมดวะเนี่ย
Ultimate.
สวยสวยสวยเอาหมด
An enemy has been defeated.
เอาแล้วเพื่อนผมไปไหนวะเนี่ยเออ โอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Kill.
แล้ววิวมาเพื่อน ไหวชิวไหวชิว
An enemy has been defeated.
สวย เอาหมายชิว โดนปะเนี่ย
Enemy.
โอเค
Double kill.
เอา double kill เลยเหรอ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กลับบ้านก่อนเพื่อนกลับบ้านก่อนแป๊บนึง ปาดทีดับสยองแน่นอน นาคอสหายนะ น่าจะได้อยู่แหละ
Dark Slayer has been defeated.
โอเค เดี๋ยวกันต่อ
ข้าสัมผัสได้ถึงพลังที่กำลังสูบฉีดข้าไร้ความปราณี
โอเคได้เกาะสะท้อนละ
หาใช่ความรู้สึก
ไหวชิวไหวชิว มีฮิวมีฮิว
Been defeated. Double kill.
มีฮิว สวยเพื่อนสวยเพื่อนดีแล้วดีแล้วมีฮิวครับน้อง
Legendary. Enemy double kill.
โอ้ไหวชิว
Your team has destroyed a tower.
เอามาให้หมดเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
แน่มันมาเยอะ ลันดอร์ไหวไหมเนี่ยเพื่อน อ๋อ
Enemy legendary.
นาคอสเกิดจัดเลย
หากเจ้าไม่หนักแน่นจิตใจก็จะไขว้เขว
ไหวชิวน้องไหวชิวน้อง โอเคไหวชิวน้อง
มีเพียงผู้ที่เคยสัมผัสความตายเท่านั้น ที่จะก้าวข้าม
โอ้รอดไปเนี่ยโอ้โหไม่รอดว่ะสวย
Defeated.
ได้หมดได้หมด
Down.
เอ๊ได้ป่าถือว่าสวยนะได้กระทิงแถมอีกสวยครับ
Kill.
แต่ว่าชาลอตลอยบ้านมาเพื่อน
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวเพื่อนไปตาม ดึงมาสองสยองกึ๋มฝากด้วย
Been defeated. Kill.
เป็นไงช็อตนี้ต้องเอ็มแล้วเปล่า
You have defeated an enemy.
มาพี่ชาลอต พี่ชาลอต เอาบานเพื่อนจบเลยไหมเนี่ย ได้ไกอา
Destroyed a tower.
พี่ชาลอต
Your team has destroyed a tower.
รอนาคอสนะ รอนาคอส มีฮิวสวยครับนาคอสอยู่ไหน
Enemy has been defeated.
มีฮิวน้อง มีฮิวน้องสวยครับจบบ้าน สวย ไหวชิวเฮ้ยนาคอสไม่โหดอยู่นะ โอ้ เหรียญทอง support ว่ะ ได้2ดาวด้วย ดึงดึง โอเค
อารมณ์เสียอยู่เหรอ มา
โอเคครับ สกอร์รวม 21-17 นะทุกคน สกอร์เรา 3-55 เลยนะเฮ้ยจบเลยว่าเนี่ย 11 นาที damage เนี่ยทำไปทั้งหมด 17 เปอร์นะ แล้วก็ teamfight 85 เปอร์นะ แล้วก็รับ damage 35 เปอร์เลยนะ ถือว่าเยอะมากๆนะทุกคน โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับยีน่าของผมนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ